ผู้หญิงสีขาวคือชาวพยาบาลคืนวันพันผ่านยังซึ้งในดวงใจ ฉันจำได้ดีคืนที่ฉันเจ็บป่วยกายได้สมสารไป เป็นคนไข้อนาถา ในความเลือนลางฉันเห็นนางก้าวมา ในมือถือยาดวงหน้ามีความห่วงใย มาจับมาคลำ ไม่รังเกียจกลิ่นไอ ฉันลูกชาวไร่เป็นคนไข้จนจน ในความมืดมิด ดวงจิตปวดร้าวผู้หญิงสีขาวเธอก้าวเข้ามายาเม็ดในมือ ช่วยบำบัดกายา รอยยิ้มเต็มหน้า ช่วยรักษาดวงใจ เธอคือดอกไม้ อยู่ในป่าเงา เธอคือสีขาวในโลกสีดำเธอคือตัวแทนแห่งเมตตาธรรมช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนคนโส ผู้หญิงสีขาวที่ขาวงามน้ำใจ โปรดรับดอกไม้จากใครใจคนจน รับคำอวยพรที่บ่ซ่อนเล่ห์กล ให้เธอสุขล้น บนถนนสีขาว ในความมืดมิด ดวงจิตปวดร้าวผู้หญิงสีขาวเธอก้าวเข้ามายาเม็ดในมือ ช่วยบำบัดกายา รอยยิ้มเต็มหน้า ช่วยรักษา ดวงใจ เธอคือดอกไม้ อยู่ในป่าเงา เธอคือสีขาวในโลกสีดำเธอคือตัวแทนแห่งเมตตาธรรมช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนคนโส ผู้หญิงสีขาวที่ขาวงามน้ำใจ โปรดรับดอกไม้จากใครใจคนจน รับคำอวยพรที่บ่ซ่อนเล่ห์กล ให้เธอสุขล้นบนถนนสีขาวโปรดรับดอกไม้ จากไร่ใจ มวล ชน ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไท สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน
นะคะ ตั้งแต่ดูแลพยาบาลรักษาคนไข้แล้วก็ไปจนถึงเรื่อง บริหารระบบ เอช เอ จนโรงพยาบาลของเราอะค่ะถือว่าเป็นรพชสามสิบเตียงแห่งแรกที่ได้รับรางวัล เอช เอ นะคะก็ทำให้ มีคุณประโยชน์เยอะค่ะทั้งทำให้สุขภาพของประชากร ดีขึ้นแล้วก็ พัฒนาระบบของโรงพยาบาลที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็หลังจากนี้ก็ขอให้พี่ปุ๋มมีความสุขกับชีวิตเส้นทางชีวิตที่พี่ปุ๋ม เลือกนะคะแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเรื่อยๆค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณหมอบีนะคะแพทย์หญิงชฎาพันธ์แก้วนิ
ค่ะ ร้อยรักถักทอใจ ด้วยสายใยที่ผูกพัน พี่ปุ๋มนะคะหรือพี่ทิพรัตน์แก่นสุขนะคะ ก็ได้ปฏิบัติงานแล้วก็ร่วมงานกับพี่ปุ๋มมานานมากเนาะนะคะน่าจะยี่สิบกว่าปีใช่ไหมคะพี่ปุ๋มเนาะ พี่ปุ๋มเนี่ยเป็นบุคลากรที่ถือได้ว่าเป็นรุ่นบุกเบิกของโรงพยาบาลสิรินธร นะคะรวมกับ น้องๆพี่ๆนะคะน้องๆที่มารุ่นหลังนะคะก็จะสังเกตดูเนาะพี่ๆที่นั่งอยู่นี่ก็จะ รุ่นบุกเบิกเหมือนกันนะคะหลายท่านยังไม่ได้ย้ายจากไปไหนนะคะเนาะนะคะก็ยังอยู่พัฒนาโรงพยาบาลสิรินธรแล้วก็อำเภอสิรินธรเรื่อยมานะคะ พี่ปุ๋มก็เป็นผู้นำในเรื่องของการพัฒนางานคุณภาพต่างๆของโรงพยาบาลแล้วก็ของอำเภอสิรินธรนะคะเป็นพี่สาวที่แสนดีเป็นที่ปรึกษา ข้ามรั้วไปทางฝั่งสสอด้วยนะคะถ้าเรามีอะไรติดขัดหรือว่าประสานงานมาก็จะได้รับความร่วมมือด้วยดีจากพี่ปุ๋มตลอด นะคะไม่ว่าจะเป็นทางสาธารณสุขอำเภอนะคะทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือสมัยก่อนเราเรียกว่าสถานีอนามัยเนาะนะคะเปลี่ยนชื่อมาหลาย หลายอย่างแล้วนะคะทั้ง พี ซี ยู เอ่ยสถานีอนามัยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเปลี่ยนหลายชื่อละ นะคะแต่ว่าพี่ปุ๋มก็พี่ปุ๋มนะคะก็ยังยืนเคียงข้างในเรื่องของการพัฒนา ทั้งบุคลากรทั้งในเรื่องของระบบบริการมาตลอดนะคะ วันนี้นะคะก็คงถึงที่สุดแล้วที่พี่ปุ๋ม จะส่งต่อตะเกียงดวงน้อยนะคะให้กับน้องๆพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่สิรินธร ได้ใช้ตะเกียงดวงนี้ทำประโยชน์ให้กับประชาชนของอำเภอสิรินธรนะคะแล้วก็ในนามของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสิรินธรแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่นะคะแล้วก็ขอให้พี่ปุ๋มโชคดีนะคะ สมหวังนะคะในเส้นทางที่พี่ปุ๋มเลือกนะคะก็ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะ มาเยี่ยมมาให้กำลังใจน้องๆนะคะยินดีต้อนรับพี่ปุ๋มเสมอค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ คุณจิราพรพิลาพันธ์นะคะตัวแทนจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสิรินธร ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนจากคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลค่ะเภสัชกรหญิงสุวรสลีลาศกล่าวแสดงความยินดีกับพี่ปุ๋มเรียนเชิญค่ะ
ผิดแผนนะคะ <laughs> ตอนแรกเป็นสุวัสด์นะ เพราะว่าน้องแบบจะพูดได้ซึ้งๆหน่อย ทางนี้จะเป็นแบบออกแนวติดตลกนิดหน่อย <laughs> ค่ะ ของพี่ปุ๋มนี่คือตั้งแต่มาทำงานเจอพี่เขาเลยค่ะ จำได้อยู่แฟกไม้ <laughs> เล่นวอลเลย์บอลด้วยกัน แล้วก็ตอนเย็นกินส้มตำทุกวัน ตั้งแต่สมัยนู้นเลย หน้าโรงพยาบาลเรายังเป็น สองเลน <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะคะ อำเภอนี้ไม่มีอะไรเลยตั้งแต่มา ก็คืออยู่กับเจ้าหน้าที่ด้วยกันเอง ก็อยู่กับพี่เขา อยู่ได้ค่ะ อยู่ได้ มีแค่ตลาด ไม่มีอะไรเลย แต่ก็อยู่ได้มีความสุขนะคะ แล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ปุ๋มก็ประทับใจพี่เขานะคะ พี่เขาเป็นคนที่มีความรู้หลายๆเรื่อง เสียดาย หลายๆเรื่องที่ยังไม่เสร็จนะคะ พี่ปุ๋มจริงๆอยากให้ early ช้ากว่านี้อีกสักหน่อย นิดนึง สักหกเดือน <laughs> จะพอดีเลย <laughs> อยากให้ยืดออกไปอีกสักหกเดือน อีกนิดนึงค่ะพี่ปุ๋ม เพราะ ใช่ ช่วงนั้นน้องจะน่าจะมีความสุขมากกว่านี้ แต่พอได้ยินข่าวพี่ปุ๋มจะ early retire ตอนแรกรู้สึกโอ้โหพี่เจ๋งมาก เพราะว่าเป็นความใฝ่ฝันของน้องๆทุกคนที่ ถ้าเรามีกำลังเราพร้อมเราสามารถทำได้เลย เพราะทุกคนคิดว่าทุกคนก็น่าจะอยากจะ ไปเดินเส้นทางของตัวเอง มองว่าพี่ปุ๋มเจ๋งมาก เจ๋งมาก เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราแบบเราอยากทำเหมือนกัน แต่เรายังไม่พร้อมค่ะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ปุ๋มที่ตัดสินใจนะคะ เลือกเดินทางของตัวเอง เพราะว่าตอนนี้ที่เราทำงานอยู่เหมือนเราก็ทุ่มเทให้กับงาน เรายังไม่มีเวลาที่จะทุ่มเทให้กับตัวเองเลย อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวจริงๆ เพราะว่า เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของชีวิตเราตอนนี้งานไปซะ เยอะมากแล้วค่ะ เพราะว่ามองว่างานทำยังไงก็ไม่หมดไม่เสร็จ ทีนี้พอพี่เขาตัดสินใจที่จะตัดสินใจว่าอ่ะเราต้องทำเพื่อตัวเราเอง เรามองว่าเป็นเรื่องที่มันเจ๋งนะ อืม เพราะทุกวันนี้คือมันยังยึดติดอยู่กับภาระทางแบงก์อยู่นะคะ ถือว่าพี่ได้หลุดพ้นไปแล้ว <laughs> ถือว่าเจ๋งมาก ใช่ความผูกพันในการทำงานที่แท้จริงนะตอนนี้คือธนาคารของเรานี่เอง ถือว่าพี่ปุ๋มแบบโอเคมาก แล้วก็แสดงความยินดีกับพี่ปุ๋มที่ได้ ไปเดินตามทางเลือกของเรา จริงๆนะคะ ว่าเราต้องการทำอะไรจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดยังไงคิดถึงน้องๆนะคะ มาร่วมงานได้ตลอดนะคะ ยังจะหนักหน่วงไปอีกสักประมาณสัก สามถึงหกเดือนนี่แหละค่ะ ยังยินดีที่จะต้อนรับพี่ปุ๋มทุกๆวัน นะคะ วันที่เก้าตุลาเป็นแค่ option เฉยๆเนาะ จริงๆเราก็ขยายออกไปเองได้อยู่นะคะพี่ปุ๋ม <laughs> ยังไงก็ขอให้พี่มีความสุขกับทางเลือก แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้แวะมาโรงพยาบาลเราก็ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไหนบอกว่าติดตลกไงคะ แต่ที่พี่นุพูดมานี่คือเรื่องจริง
ค่ะก็ขอเป็น ตัวแทนของน้องๆวิชาชีพนะคะ ถ้าจะเทียบไปก็พี่ปุ๋มก็จะเป็น รุ่นต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นกลางนะคะ ส่วนน้องๆที่มาใหม่ก็จะเป็น วัยใสแล้วก็แบบ new gen เนาะนะคะ อันนี้ยังเป็นวัยกลางอยู่นะคะ ก็คือมาทำงานตอนปีสามเก้านะคะ ตั้งแต่อายุที่จบเลยนะคะ ก็ก็ได้ลงสิรินธรแล้วก็ มาเจอพี่ๆทีมงานนี่แหละนะคะ ส่วนใหญ่ก็คลุกคลีกับพี่ปุ๋มในที่ทำงานร่วมกันนะคะ ก็ หลายหลายแอคหลาย เอช เอ เนาะอย่างเหมือนที่พี่ปุ๋มบอกว่า งานคุณภาพ ก็ตัวเองก็ไม่รู้ยังไงได้จับพลัดจับผลูมาอยู่ในงาน เอช เอ นะคะซึ่งซึ่งจริงๆก็ เหมือนกับไม่ค่อยถนัด แต่หมายถึงว่าพอมันทำไปทำมามันก็ผ่านมาได้ แอคหนึ่ง แอคสอง แอคสาม แอคสี่เนาะนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องปุ้มก็หาเลขามาช่วยแล้วค่ะสองคนนะคะ ก็น่าจะดีขึ้นเนาะนะคะ ตอนนี้ก็ล่วงเลยมาตัวเองก็สี่สิบเจ็ดก็เยอะอยู่นะคะสาม สี่สิบเจ็ด
ค่ะ ในส่วนตัวนะคะ ที่เข้ามาในห้องประชุม ตอนแรกที่เห็นพี่ปุ๋มเดินเข้ามาขน
อย่าพาน้องไห้
แบบจะร้องไห้ค่ะ ก็อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปี
อยากอายอยู่นี่
มีความผูกพันกับพี่ปุ๋มค่ะ ก็รักค่ะ ขอโทษนะคะที่พูดออกมาไม่ได้ แต่จริงๆก็คิดถึงพี่ปุ๋มนะคะ ก็จะอยู่ในใจ ชาวสิรินธรทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณ บางครั้งได้ปรึกษาพี่ปุ๋ม พี่ปุ๋มก็คอยให้คำปรึกษา
เราอยู่ด้วยกันมา ตั้งแต่ เอช เอ เข้ามาใช่ไหม พูดคำเดียวเนาะมันก็ไม่ใช่คำเดียวมันก็หลายคำอยู่นะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ รักษาสุขภาพเราตัวคนเดียวนะคะ อย่าไว้ใจตัวเองนะ อย่าคิดว่าตัวเองจะแข็งแรงไปตลอดนะคะสำคัญที่สุดคือดูแลตัวเองให้ดีนะคะ รักคิดถึงพี่ปุ๋มนะคะ
ขอบคุณพี่แขกค่ะ อีกหนึ่งท่านค่ะ เรียนเชิญคุณสมเจตคำศรีนะคะ กล่าวแสดงความรู้สึกกับพี่ปุ๋มนะตัวแทนเจ้าหน้าที่ของเรานะคะเรียนเชิญค่ะ
ครับ เข้างานมาก็เจอพี่ปุ๋มเป็นคนแรก อยู่ โอ พี ดี ด้วยกันแล้วก็มีสิบเตียงนะครับ เป็นคนที่พูดเพราะมากในการซักประวัติ คนไข้หลายคนชม โดยเฉพาะพ่อตาผมยังชม ว่าพูดเพราะมาก ถามหาคนนี้ตลอดเวลานะครับท่านเป็นคนที่พูด พูดเพราะพูดหวานนะครับนิสัยดีน่ารักนะครับ อ่าพี่ปุ๋มจากไปก็คิดถึง นะท่านยังอยู่เราก็รักจากไปก็คิดถึงขอให้ไปด้วยความสุขนะครับและสุขแล้วก็โชคดีนะครับมีความสุขทุกวัน ในการจากไปขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เจตค่ะ และในลำดับนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณธนาวุฒิพรหมดีค่ะ หัวหน้ากลุ่มการพยาบาลนะคะ กล่าวแสดงความรู้สึกและมอบของที่ระลึกให้กับคุณทิพรัตน์ค่ะ
พูดจนได้เขียนโพยพุ่นบ่คะ
ผมผมซีเรียสมาตลอดว่าจะ จะพูดยังไง ครับ เมื่อคืนก็บอกกับเมียเลย บอกว่า พี่ต้องทำยังไง พ่อ พ่อก็บอกว่าบอกจากใจรอด ผมก็ได้เขียนออกมานั่นแหละ เขียนออกมาคือเขียนจากใจแต่ว่าขออ่านเอา เนาะผมขออ่านเอา อาจจะพูดไม่เก่งด้นสดไม่เก่ง นุกนิกเภสัชนุกนิกวันนี้สุดยอดมากเลยใช่ไหมพวกเรา ปรบมือหน่อยครับ น้องสุวัสด์ด้วย ทุกๆคนเลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนพูดมาจากใจนะครับ น้องจิ๊บจากฝั่งสสวเหมือนกันนะ พูดได้ดีมากนะครับ อีกหน่อยจะไปเป็นผอ.รพสตใช่ไหม ใช่ไหม ปรบมือหน่อยครับ อ่า เริ่มเลยเด้อ ขออ่าน คณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลที่เคารพทุกท่าน ท่านผู้มีเกียรติ เพื่อนข้าราชการ อาจารย์พยาบาล และนักศึกษาพยาบาล พิเศษสุดคือเหล่านางฟ้าสีขาวทุกท่าน งานวันนี้สำเร็จได้ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการบริหารกลุ่มการพยาบาล และก็พวกเราทุกคนนะครับ น้องๆกลุ่มการนะครับ ทุกท่านที่อยู่เบื้องหลังมีส่วนร่วมทั้งหมด ผมได้เก็บภาพไว้หมดแล้วนะครับ วันโอกาสเหมาะสมผมจะส่งแชร์เข้าเข้าในกลุ่มไลน์เจ้าหน้าที่นะครับ ผมผมชอบส่งไลน์ภาพที่มันมีความหมายนะครับ บางครั้งผมก็จะสื่อบางครั้งผมก็จะส่งเฉยๆนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ด้วยความรักและปรารถนาดีทั้งหมดนะครับ พวกเราช่วยกันทำงานเพื่อส่งน้องปุ๋มนะครับ คุยกันทางไลน์นี้แทบทุกวันนะครับ ประชุมเป็นกิจจลักษณะไม่ต่ำกว่าสามครั้งนะครับ ถ้าสังเกตวันนี้ถ้าทุกท่านที่มาเนาะนะครับ ผมก็จะซ้อมซ้อมซ้อมเพื่ออะไร เพื่อน้องปุ๋ม เพื่อพวกเราทุกคนนะครับว่าในวันหนึ่ง พวกเราก็ต้องออกจากโรงพยาบาลเนาะนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้จะออกจากด้วยประวัติเป็นยังไง ท่านต้องลงมือทำตั้งแต่วันนี้นะครับ จะจดจำจารึกแบบน้องปุ๋ม ท่านก็ทำคล้ายๆนี้นะครับ เลียนแบบได้ในสิ่งที่โอเคนะครับ ถ้าพูดถึงปุ๋ม ผมนึกถึงสิ่งสามสิ่งนะครับ สิ่งแรกก็คือ น้องเขาจะนิ่งในเวลาที่สมควรนิ่ง อันที่สองก็คือเขาจะไม่นิ่งในเวลาที่ต้องต่อสู้ คำว่าต่อสู้นี้คือ รักษาเกียรติของความเป็นพยาบาล รักษาเกียรติขององค์กร รักษาเกียรติของความเป็นข้าราชการที่ดีนะครับ อันนี้น้องเขาจะกล้าเข้าแลกเลย เคยมีประสบการณ์ร่วมกัน สองถึงสาม ครั้งนะครับ ในสิ่งนี้ทุกคนต้องประจักษ์หากอยู่ในทีมเดียวกันในช่วงนั้นนะครับ อันดับสุดท้ายก็คือเหมือนผมพูดในคลิปนะครับ คือทักษะการสื่อสาร น้องปุ๋มจะเก่งมากนะครับ นะเก่งจริงๆนะครับในสถานการณ์ที่ขัดแย้งนะครับ น้องปุ๋มสามารถพูดให้คนที่ขัดแย้ง เอ็นเอียงโน้มตามได้ นะครับโดยไม่รู้สึกขัดเคืองเลยนะบางทีไม่อยากเอาด้วยเลยเวลาผม ผมผมเคลียร์งานกับน้องบางสิ่งบางอย่าง นะครับเขาไม่เอาด้วยกับผมแต่เขาพูดจน แต่ถ้าผมพี่เห็นดีเห็นงามประมาณนั้นอันนี้คือทักษะสุดท้ายที่น้องผมเก่งมากผมสู้ไม่ได้ นะครับ ผมเชื่อว่าบุญกุศลอะไรต่างๆที่น้องปุ๋มสะสมมาเกือบสามสิบปีนะครับคงคงเป็นพลวะปัจจัยให้น้องปุ๋มนะครับ มีความสุข นะครับ มีความสมหวัง ในสิ่งที่ปรารถนาที่ถูกต้องทำนองของธรรม นะครับในชีวิตจริงของผมนะครับ ผมมีน้องชายหนึ่งคน มีน้องสาวสองคนในวันนี้ผมขอประกาศตรงนี้ขอขอน้องปุ๋มมาเป็นน้องสาวผมเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับผมขอขอนะครับ
ขอบคุณคุณธนาวุฒิพรหมดีนะคะหัวหน้ากลุ่ม
ขอบคุณครับ นะเออ เออมาเป็นอ่าง
ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน
ใส่ให้เนาะ
มันในสัญญา
หวังว่าสร้อยนี้คงจำได้นะ
จำนำหรือจำอะไร
จำได้
จะสุข
โอเคโชว์หน่อย
น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ
ขอบคุณนะขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับ สิ่งของที่อยู่ในตลับนี้นะคะพี่ปุ๋มบอกว่าไม่จำหรอกค่ะเอาไปขายเลยจะไปซื้ออันที่ใหญ่กว่านี้ค่ะ อาหารวันปุ๋มนะคะ ส่วนในนามของโรงพยาบาลนั้นนะคะเราจะจัดงานนะคะแสดงความยินดีให้กับพี่บุ๋มในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมงานนะคะเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะณหอประชุมแห่งนี้แหละค่ะ
ดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู้ฟันฝ่า ร้อยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา